สวัสดีครับ พบกับผมบ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มนะครับ วันนี้พามาอัปเดตน้อยหน่าครับ หลังจากฝนลงมาช่วงเดือนเมษายนนะครับ น้อยหน่าก็แตก ยอดแล้วครับ แล้วก็เริ่ม ชุดแรกนะครับ ก็ติดดอกนะครับ ติดดอกแล้วก็ติดลูกแล้ว ตอนนี้น้อยหน่าติด2รุ่นนะครับ รุ่นแรกก็เริ่มนี่ครับ ลูกเล็กๆ ติดแล้ว แต่รุ่นนี้นะครับต้องให้น้ำนะครับ ถ้าไม่ให้น้ำนี่ อาจจะลูกไม่สวยนะครับ ต้องดูฝนด้วยว่า ระยะเวลาอีก 1-2 เดือนนี้นะครับ ฝนจะส่งหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ติดลูกนะครับ เห็นลูกได้แล้วนะครับ นี่ครับ น้อยหน่า โซนน้อยหน่าของผม นี่ครับพอดี ตัดหญ้าแล้วครับ ก็จะดู สะอาดตาเดินง่ายหน่อยนี่ครับ ชุดแรกนะครับ ชุดนี้ติดดอกเมื่อเดือนเมษายนนะครับ ได้น้ำฝนช่วงเดือนเมษาก็ติดดอกครับ แล้วก็จะมีชุดหนึ่งกำลังติดดอกขึ้นมานะครับ น้อยหน่า นี่ครับ พาชมสวนน้อยหน่าอัปเดตนะครับ ดกอยู่เหมือนกันครับ ชุดแรก ต้นหนึ่งก็ ประมาณ 20-30 ลูกครับนู่นครับ นี่ฮะ นี่ ตอนนี้เยอะเลยครับ ดกเลย นี่นะครับ นี่ครับมะม่วงโตเร็วครับมะม่วงเป็นต้นเดิมเขาน่าจะเป็นแก้วขมิ้นครับต้นนี้ ต้นตอคือแก้วขมิ้นนะครับ แล้วก็ มาต่อยอด นะครับ ดูต่อยอดนะครับนั่น อันนั้นคือรอยเขาเอามาเสียบยอดนะครับ เป็นมะม่วงพันธุ์ ทีนี้ ยอด ที่มาเสียบไม่ค่อยเจริญ งอกงามดีเท่าไหร่ครับ เจอแก้วขมิ้นเข้าไปเจอแตกยอดออกข้างๆครับทีนี้ นู่นครับสูงโปร่งเลยครับ แก้วขมิ้น สูงเท่าน้อยหน่าแล้ว นะครับ ก็ปลูกผสมผสานอย่างนี้ครับ ที่สวน ของบ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มครับนี่ครับ ชุดนี้ ชุดเดือนเมษาครับ นี่ด้วยครับนี่ แล้วก็กำลังติดดอกอีกก็มีนะครับ ฝนดีครับ ช่วงนี้ที่ด่านขุนทด ตกเกือบทุกสัปดาห์นี่ครับ ชุดแรกโอ้ยต้นนี้ ดกครับต้นนี้ นำเสนอเลยโอ้โห นี่ฮะดู โว้ ดกมากครับต้นนี้ไม่ต่ำกว่า50 ลูกนะครับ ดูกิ่งนี้ครับ ดูจะโต นี่ ดูจะแกลนหรือเปล่าครับ ต้องดูช่วงฝนด้วย ว่าฝนจะส่งหรือเปล่านะครับ ก็พามาชมน้อยหน่า ปีที่แล้วก็ขายได้เป็นพันนะครับ ปีนี้ ก็ไม่มีตายนะครับโซนนี้ยังสมบูรณ์เหมือนเดิม นี่ครับ แล้วก็ที่ปลูกขึ้นมาใหม่ครับนี่ครับ น้อยหน่า2 ปีครับปีเริ่มโตขึ้นมาเยอะเลยครับ แล้วติดลูกแล้วครับนี่ติดลูกปีที่แล้วก็ปล่อยให้ติดนะครับก็ได้กินหวานนะครับหวานดีมากเลย นี่น้อยหน่า2 ปีครับ ชอบดินทรายนะครับน้อยหน่าผมดูแล้ว นี่ครับนี่คือรุ่น2 ปีนะครับปลูกแซมขึ้นมาใหม่ ตรงนี้ยังไม่ได้มาลงเพิ่มครับ ว่างไปแล้วก็โซนนู้นตายไป ตายตั้งแต่รุ่นแรกแล้วปลูกใหม่ก็ไม่ขึ้นเหมือนกัน ครับดูครับนี่ โซนนี้ก็เป็นน้อยหน่านะครับ นู่นครับแต่โซนในต้นมะม่วง นะครับโซนที่อยู่ใน มะม่วงนี้เหลืออยู่ประมาณสัก5 ต้นนะครับจากจำนวน10 กว่าต้น ปีนี้ตายไป 4-5 ต้นเหมือนกัน ดังนั้นชุดใหม่นะครับปลูกใหม่รุ่นใหม่รุ่นเดียวกันนี้ครับ อันนี้ใบเต็มเลย <laughs> ใบโกรน นะครับชุดใหม่ก็2 ปีก็โตเร็วครับ นี่ครับ ให้ดู นี่ใบเขียวงามเลยครับต้นนี้ ดกครับ ก็เป็นพันธุ์ผสมนะครับน้อยหน่าก็มีทั้ง น้อยหน่าบ้านน้อยหน่าหนังนะครับ นี่นะครับก็โซนนี้แหละครับ ปีที่แล้วเก็บขาย ปีนี้ไม่รู้ ดูฝนครับถ้าฝนดีครับตอนนี้ แต่ ช่วงนี้แหละครับอีก2 เดือนเนี่ย ช่วงที่จะ ทำให้ลูกเขาโตนะครับ ก่อนหน้านี้ใส่ปุ๋ยใส่เป็น ขี้วัวนมนะครับเอามาใส่รอบโคนต้นแล้วก็ กลบ ดินทับนะครับนี่ครับ น้อยหน่า โซนนี้ก็อยู่หลายปีแล้วนะครับตั้งแต่เริ่มทำ สวนกันเลยนะครับ เริ่มเปลี่ยนจาก สวนมันนะครับโซนนี้เป็น สวนกล้วยน้อยหน่านะครับก็ นี่ครับไปนู่นแล้วครับก็ปลูกแซมขึ้นมาเรื่อยครับ ปีนี้ยังไม่ได้ลงนะครับ น้อยหน่า เพาะไว้ก็เหลือประมาณสัก20 ต้นได้อยู่ครับ เพราะว่าเพาะไว้ ประมาณ50 ถุงกว่าจะถึงฤดู ลงปลูกมันก็ ตากแดดตากลมแล้งแห้ง ไม่ได้รดน้ำก็ ตายไปบ้างยุบไปบ้างครับ ที่ผมเพาะเอาไว้ เดี๋ยวต้องเอามาลงปลูกดูครับเพราะว่า แต่ปลูกก็ต้องรดน้ำครับช่วงนี้ยังไม่ถึงหน้าฝนก็ ยังไม่กล้ามาลงนะครับ อีกสักเดือน2 เดือน นะครับ ให้เข้าสู่ฤดูฝนเต็มตัวนี่ครับน้อยหน่า2 ปี บางต้นก็โดน ที่ตัดหญ้านะครับ มันก็นี่นะฮะ อย่างต้นนี้ก็ปลูกพร้อมเขานะครับ แต่โดนที่ตัดหญ้า ตัดขาดก็รัดขึ้นมาใหม่ก็จะเล็ก นี่ก็โตครับ นี่ ต้นนี้ก็ติดลูกแล้วนะครับ เห็นลูกแล้ว ก็จะขยายพื้นที่ปลูกไปนู่นแหละครับน้อยหน่าเขาปลูกแซมไว้เรื่อยๆน้อยหน่าเป็นพืชที่ดูแลง่ายนะครับ แล้วก็ ให้ผลผลิต นะครับ นี่ต้นนี้ดกอยู่ครับ นี่ ต้นนี้ก็หลายลูก ดูครับก็ปลูกไปนานนู่นแหละครับนู่นอีกต้นหนึ่ง ครับ ก็ปลูกแซมไว้นะครับ ส่วนที่อยู่ก็ยังอยู่ส่วนที่ ตายก็มีครับนี่ครับ นี่ชุดนี้ชุด2 ปีครับ นี่ครับพยายามปลูกไว้กับกล้วยนะครับ แรกๆแต่ก็ยังเป็นแถวเป็นแนวอยู่ ก็วันนี้ก็พามาอัปเดตสวนน้อยหน่านะครับ ก่อนที่จะ เห็นช่วงที่เก็บ ลูกเอาไปขายหรือว่าเก็บลูกมา รับประทานนะครับ นี่ครับอัปเดตให้ดูก่อนว่าการจัดการสวนน้อยหน่าไม่กี่ต้นครับ แต่ก็ให้ผลผลิตนะครับ มีกิน มีวางขายได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็อย่าลืมติดตามบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มนะครับ ช่วงนี้ฤดูฝนเริ่มเข้ามาแล้วครับ ใบไม้ใบหญ้าก็เขียวครับหญ้าก็โตเร็ว อันนี้เป็น ส้มโอนะครับ รู้สึกว่าแม่จะซื้อต้นนี้มาคือทับทิมสยามนะครับ เห็นซื้อมา2 ต้นนะครับส้มโอทับทิมสยาม ก็ลองมาปลูกเพิ่มอีกนะครับ อย่างที่บอกครับว่าที่ปลูกไว้ต้นเล็กๆตรงนู้นนะครับ นู่นนะครับ ปีที่แล้วก็เห็นผลผลิตแล้ว ปีนี้ยังไม่ติดดอกอีกเลยครับ ยัง เริ่มจะติดดอกแต่ลูกไม่มีต่อเนื่องนะครับ อย่างที่ลูกที่ผมเก็บไปล่าสุด แต่ดอกเริ่มติดอีกแล้วนะครับ เริ่มเห็นช่อดอกแล้ว นะครับ ผลัดใบแล้วก็ มีช่อดอกอยู่ รู้สึกเขาก็มีความเจริญเติบโต นะครับ ถ้าช่วงไหนที่เขา มีอาหารพอนะครับ เขาก็ติดดอกนะครับ ติดดอกให้เห็นนี่นะฮะ เนี่ยนี่ครับนี่ ติดดอกให้เห็นแต่ ถึงเวลานั้นแล้วนะครับ ดอกร่วงครับ คือเราก็ดูแลแบบไม่ได้ว่าบำรุงปุ๋ยบำรุงฮอร์โมนให้เขานะครับ ติดก็อยู่อยู่ก็ดูแลลูกผลไปครับ นี่ครับ โซนน้อยหนา ก็เก็บมาฝากน้อยหนา2 ปีครับ2 ปีเห็นลูกแล้วนี่ครับ นี่นะครับน้อยหนา2 ปี ปีนี้ก็ แต่งกิ่งที่ตายออกนะครับ ผมก็มาแต่งกิ่ง ไหนที่ตายนะครับ ก็ ตัดแต่งออกนะครับ นี่ให้ดูสวยครับ นี่นะครับ ตรงนี้ยังสามารถปลูกมะม่วงแซมลงไปได้อีกนะครับ ระหว่างร่องน้อยหนานะครับ ก็จะปลูกมะม่วงปลูกอะไรแซมไปได้นะครับ นี่นะก็โซนนี้ก็คงจะปลูกมะม่วงปลูก ส้มโอปลูกน้อยหนานะครับ ผสมผสานกันไปในสวนนะครับ ก็วันนี้ก็เก็บมาฝาก เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามบ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์ม สวัสดีทุกคนและขอบคุณทุกท่าน อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีและขอบคุณครับ